สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet อีกเช่นเคยนะครับผมแม็กธนกรนะครับ
ผมเป้ครับ
คุณเป้วันนี้ดูลุคพวกเราแปลกประหลาดไปเนาะ
ใช่ ไม่ เพื่อนๆในช่องอาจจะไม่เคยเห็นเราแต่งแนวนี้มาก่อน
ใช่ใช่
อ่า
ก็จริงก็เป็นแนวแบบสไตล์แบบพวกเขาเรียกว่าเป็น workwear เนาะเป็นแบบสไตล์วินเทจ workwear จริงก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบแหละแต่ผมอ่ะป้ายยาคุณเป้เขา
อืม อ่า
<laughs> นะก็เลยโดนบ้างก็เลยแบบก็เริ่มจะมาแต่งปีนี้นะคุณเป้บอกว่า
อืม
plan คืออยากจะมาแต่งสไตล์นี้เพิ่มเติมขึ้น
ใช
แล้วก็ mix and match กับพวกแบบแนวพวก
่
sartorial classic menswear เพิ่มเนาะ
อืม
เพื่อนๆอาจจะได้เห็นคุณเป้กับผมเนี่ยมาแต่งแนวนี้เพิ่มเติมในช่วงปีนี้เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทำคอนเทนต์นะครับซึ่งจะอยู่ในหมวดหมู่ของการป้ายยาเช่นเคยนะครับพวกเราสองคนชอบป้ายยาเพื่อนๆอยู่แล้วแหละนะ
ครับ อ่า
เป้วันนี้มันจะเกี่ยวกับด้านไหนครับผมเรื่องของเรา
คือเราก็มาแนว workwear แล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวคุยเขาว่า workwear ก่อน
ได้
workwear แปลว่าอะไรนะคุณแม็ก work ก็คือ work เหมือน
workwear
worker
ทำงาน
wear ก็คือเหมือนเครื่องแต่งกาย
ใช่
ก็เหมือนเป็น worker wear ก็คือเป็นเครื่องแต่งกายสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานในสมัยก่อน
นะฮะ
ประมาณนี้แหละ
ใช่อย่างสไตล์ที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเขาเรียกเป็นพวก French workwear เนอะพวกคนฝรั่งเศสนะคนสมัยก่อนพวกคนยุโรปฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยเขาก็จะใส่แจ็คเก็ตสไตล์เนี้ย
อ่า ครับ
ทำงานขุดเหมืองในโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ออกมาเป็นสไตล์แบบนี้นะซึ่งมองว่าเท่เหมือนกันนะโอเค
ที่สำคัญคือเป็นของเก่าจริงเก่าแบบเก่าจริงๆที่เขาเคยใช้งานกันมาแล้ว
จริง
แล้วก็มันตกทอดมาถึงมือพวกเรา เราก็เลยจะมาเนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าเราได้แจ็คเก็ตเนี่ยมาจากไหนกัน
ใช่ใช่
ต้องเล่าก่อนว่าช่วงปีที่แล้วคุณแม็กไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่ครับ
ซึ่งจริงแล้วก็คือไปงานมันแต่งวันอีกแล้ว <laughs> งานมันแต่งงานแต่งงานเพื่อน เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ ซึ่งปีที่แล้วนะครับผมปี 2021 เดือนธันวาเนอะผมคุณเป้จริงๆก็มีโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่
อ่า
นะจริงๆผมอะไปก่อนคุณเป้ผมไปงานแต่งงานของเพื่อนผมนะที่มหาลัยนะฮะใช่แล้วก็คุณเป้เนี่ยไป ตามหลังผมนะคือผมกลับปุ๊บเราเหมือนไปแท็กมือคุณเป้ก็มาต่อใช่ไหมฮะ
อืม อ่า
แต่ว่าคอนเซ็ปต์คือผมก็มีพอยต์คือจะไปงานแต่งงานเพื่อนแหละนะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยคุณเป้นะของเราเนี่ยเวลาไปทริปเนาะก็คือการช้อปปิ้ง <laughs> ต้องไปซื้อของใช่ไหม
ไปหาแหล่ง
ไปหาแหล่งนะฮะก็เป็นเหมือนเป็น
หาแหล่ง
menswear shopping แล้วกันนะฮะคลิปนี้ร้านที่เราไปเนี่ยคือก็ผมอ่ะก็รู้ว่าที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยมันมีร้านพวกเสื้อผ้าแนววินเทจ
อ่า
workwear สไตล์มากมายเลยนะดังๆแล้วก็ร้านเนี้ยที่ผมไปคุณเป้เนี่ยคือเป็นร้านที่ผมมีโอกาส
อืม
mention ถึงไปก่อนหน้านี้นะฮะในเรื่องของร้านมือสองชื่อร้านว่า
อืม
The Area 51หรือว่าร้านนุ้ยนะฮะ
อืม
อันนี้นะครับผมแล้วไปเนี่ยคือน่ากลัวมากคือเข้าไปเนี่ย เหมือนโดนดูดก็ฮะเหมือนโดนดูดเข้าไปแล้วก็โอ้โหเสียตังค์กันยับ
จริง ใช่ใช่
<laughs> นะฮะคือจริงผมไปก่อนผมเลยทักบอกคุณเป้คุณเป้ถ้ามานะคุณเป้ต้องมาร้านนี้โดนแน่นอน
อืม อืม คือดูใน IG ของแกอะกับดูไปดูร้านที่ไปดูของในร้านจริงอะไม่เหมือนกันเลย
อ่า จริง
ไปดูของจริงนี่คือแบบ
เฉียบ
จบ จบเลยอะ <laughs> เออ
จบจริง สวยสวยมากคือ คัดมาแบบโอ้โหคุณภาพสูงนะแล้วปีเนี่ยแบบเหมือนมีแบบ ความลึกของปีเก่าๆอ่ะตั้งแต่ยุคแบบประมาณ
อืม
1930 40 50เนี่ยเก่ามากนะแล้วก็
ใช่
อะไรนะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะในการคัดเลือกของนะครับผม
ความสำคัญของการซื้อ workwear
อืม
ตัวร้านน่ะสำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าเจ้าของร้านน่ะจะเป็นคนที่คัดของมาให้เรา
ใช่ ครับ
ถ้าเจ้าของร้านแบบพูดง่ายๆคือดูเป็นแล้วก็เก่งอ่ะ
อืม
เราจะไว้ใจแกได้
ใช่ใช่
แล้วก็ซื้อมาแล้วแบบชัวร์ว่าไอตัวเนี้ยคือเก่าจริงปีนี้จริงสภาพดีจริงไม่ต้องแบบซื้อเสี่ยงดวงว่าซื้อมาแล้วแบบจะเป็นยังไงสภาพเน่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อืม อืม ใช่ซึ่งผมไปคุณเป้เนี่ย ก็มีโอกาสโดนกลับมาหลากหลายตัวเลยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้จะมาโชว์ให้เพื่อนดูว่าเราได้อะไรมาบ้างจากทริปนะครับผม
ครับ
ไปดูกันเลยไหม
ไป
ไปเลยดีกว่า ไปคุณเป้เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะฮะโอเคต
อ่าของคุณแม็กเลยั
วนี้ผมหยิบให้ดูหนึ่ง
อืม
คือผมไปวันแรกนะฮะลงเครื่องบินปุ๊บไปทานข้าวกับคุณแฟนผมก่อนนะฮะเสร็จปุ๊บผมก็ตรงดิ่งไปร้านพี่อาร์มเลยนะฮะ
อ่า
ก็
ไปงานแต่งเพื่อนไหมเหรอ
ใช่ครับแต่ว่า
แต่เห็นไปร้านนี้ทุกวันครับ
<laughs> ไปทุกวันเลย <laughs> คือเข้าไปปุ๊บเนี่ยคือตัวแรกที่ผมเห็นนะมันเตะตามากคืออยู่บนราวคือตัวนี้เลยฮะเพื่อนๆนี่ด้วยเห็นไหมตัวนี้ผมเคยใส่ถ่ายรูปใน
อืม
Instagram เหมือนกัน
อืม
นะคือตัวนี้สวยมากเป็นแจ็คเก็ตที่เรียกว่าเป็น Varsity Jacket ที่ผมเคย mention ไปในตัวคลิปของ
อ่า
Preppy Style นะเป็น
ครับ
แจ็คเก็ตสไตล์แบบ Preppy เลยนะเป็น
อืม
Ivy League Style เลยเพื่อนจะสังเกตว่าตัวนี้มันจะมีพวกตามหาลัยนะฮะ อันนี้จะเป็นของมหาลัยคอร์เนลเป็นหนึ่งใน Ivy League นะของมหาลัยชื่อดังเลยนะครับผม
อืม อืม
แจ็คเก็ตตัวนี้นะฮะเป็นแจ็คเก็ตวินเทจนะประมาณอายุประมาณ70 ปีได้คุณเป้ประมาณปี
อืม
1950 เลยเป็นของยี่ห้อแชมเปี้ยนเพื่อนน่าจะรู้จักยี่ห้อแชมเปี้ยนอะเนาะ
อ่า ตัว C
ตัว C ใช่
อ่า
แล้วก็ตัวนี้เป็นวินเทจของมันนะครับผมประมาณปี 50 นะมันจะผลิตที่โรเชสเตอร์ ที่นิวยอร์ก
อืม
นะครับใช่ใช่เนี่ยก็เป็นแจ็คเก็ตแบบนักเรียนมหาลัยสมัยก่อนเขาใส่กันแหละก็ใส่กันลมใส่ไปเรียนนะคือตัวนี้ผมว่า
อืม
texture มันบางมากนะคุณเป้มันเป็นแบบแนวแบบ
ใจจริง
cotton นะเป็นผ้า cotton
ใช่
แต่ว่ามันออกแนวแบบเป็นผ้าร่มหน่อยๆนะซึ่งใส่สบายมากคือใส่ในเมืองไทยเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
เฉียบมากเรา fitting นี่แบบโอ้โหเฉียบขาดมากเนี่ยจ้ำยังแน่นอยู่เลยเพื่อนๆนะขนาดอายุ70
อืม อืม
ขวบนะแต่จ้ำยังแน่นมากผมใส่แล้วเฮ้ยแม่ง
<laughs>
นี่คือแจ็คเก็ตของเรา
อ่า
<laughs> เดี๋ยวผมใส่เพื่อนๆดูดีกว่านะครับผม คุณเป้นี่ครับเรียบร้อยแล้วใส่ออกมาเนาะ
เออ อืม
สวยเนาะคือด้วยสีขาวเนาะโทนมันออกแนว off-white เบาๆอ่ะ
เออ
แล้วมัน match look ได้หลากหลาย look มากอ่ะเนาะ
ใช่ใช่
คืออย่างตอนนี้วันนี้ผมใส่เป็นเสื้อเอี้ยมยีนนะครับสีเข้มๆหน่อย
อืม
indigo นะแล้วก็
อืม
อันนี้ตบเข้าไปปุ๊บโอ้โหมันตัดกันเลย contrast สวยงามมากๆนะแล้วก็เนี่ยพวกจัมอะไรยังแน่นอยู่เลยนะครับใส่ใน
อืม
match look ได้วันแบบใส่ไปทำงานได้ครับนี่ใส่ไปเรียนก็ได้นักเรียนเนาะ
อืม
คือ คนสมัยก่อนผมว่าเขาผลิตของมาคือผมไม่รู้ดิผมว่าสไตล์ของมันอ่ะมันมีเอกลักษณ์เนอะแล้วก็มีเสน่ห์
อืม
มากนะครับพวกของวินเทจพวกนี้นะผมเห็นแล้วรู้สึกว่ามันมี story เหมือนเรากำลังใส่แบบ
อืม
ข้ามยุคอ่ะประมาณแบบ
อ่า
คน70ปีก่อนนะครับรุ่นคุณปู่คุณพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs>
ที่แกใส่กันจริงอ่ะสมัยนั้นอ่ะ
แล้วมันเหมือนเป็นมรดกตกทอด
ใช่
นะครับผมใส่นี่ให้ดูดีกว่าเป็น
อืม
ซิปก็ยังแน่นอยู่ นี่
อืม เนี่ย
ซิปแน่นเนี่ยสวยงามมากสำหรับราคาของตัวแจ็คเก็ตตัวนี้นะครับตัวคอเนลเนี่ยจริงๆก็ด้วยความหายากของมันนะด้วยชื่อมหาลัยเนี่ยมันหายากจริงนะฮะก็เลยตัวที่ผมได้มาราคาประมาณ
อืม อืม
2,000 บาท
อืม
นะฮะแต่จริงๆของแจ็คเก็ตสไตล์เนี้ยถ้าเป็นพวกแชมเปี้ยนเก่าๆนี้ก็จะวิ่งอยู่ราวๆประมาณพันปลายๆถึงแบบหลักประมาณแบบ2,000 กลางๆถึง 3,000 อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับความหายากของมันนะครับผม
ราคาของของเก่าอ่ะ
ครับ
มันจะขึ้นอยู่กับสองปัจจัยหลักแหละ
ครับ
เนี่ยอย่างแรกคือสภาพ ยิ่งดีก็จะยิ่งแพงขึ้น
ใช่
อันที่สองคือความหายาก
ใช่ใช่
แล้วก็อันที่สามคือปียิ่งลึกยิ่งเก่าจะยิ่งแพง
จริงจริงฮะตัวนี้ก็สภาพดีมากนี่ก็เป็น
อ่า
item ที่ผมได้มาจากร้านพี่อาร์มนะวันแรกเลยนะฮะ
อ่าครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นเนาะเดี๋ยวมีตัวต่อไปอีกแต่ไปดูของคุณเป้ดีกว่า
อืม อ่า ครับ นี่คุณแม็ก
มันคล้ายๆกับตัวที่คุณเป้ใส่เนาะ ต่างกันนิดหน่อย
ใช่แต่คือถ้าดูใน detail แล้วอะ
มันต่างกันเนาะ
มันไม่เหมือนกันเลยนะ
ครับใช่ใช่
detail อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆดูนะ ตัวนี้มันจะเรียกว่า Workwear jacket แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ของ French เป็นของเยอรมัน เป็นเยอรมัน Workwear ในสมัยแบบช่วง 70
ปี70
ข้อสังเกตอ่ะง่ายๆคือส่วนใหญ่อันนี้เป็นความรู้จากคุณเพย
คุณเผยพากาบาค่าวินเทจสโตร์
ปากกาบาค่า ใช่ถามแกมาแกบอกว่า ส่วนใหญ่แล้วว่าถ้าเป็นลายอย่างเงี้ย texture ผ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า herringbone คือเป็นลายก้างปลา
เหมือนที่ผมเห็นเวลาแบบตัดสูทก็มีพวกลายพวกเนี้ย
ใช่ใช่
herringbone เนอะเหมือนก้างปลาฮะสวยมากเลย
ถ้าเป็นลาย herringbone อ่ะแล้วเป็นสไตล์ workwear ประมาณเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงานของเยอรมัน
ครับ
ของงาน French จะไม่ทำอย่างนี้
ครับ
แล้วตัวเนี้ยจะมีสี่กระเป๋า
เป็นแนวอารมณ์เหมือนคล้ายๆพวก safari jacket เราชอบใส่กันเลยเนาะสี่กระเป๋า
อ่า ใช่ประมาณนั้นเลย
เท่มาก
ผ้าก็เป็นแบบ cotton อ่ะ cotton บางๆเอาไว้แบบใส่ทำงานจริงๆในสมัยนู้นมันก็เลยจะคือใส่สบายอ่ะ
เหมาะกับการแบบเคลื่อนไหว นะฮะแบบว่าอากาศถ่ายเทสะดวกอย่างนี้เนาะคนสมัยก่อนเขาก็ใส่พวกนี้ทำงานอยู่ในโรงงาน
ใช่ ใช่ทำงานจริงใส่จริงอืม
ทำงานจริง ดูเก่ามากแต่สวยมากเลยตัวนี้ดูค่อนข้างจะสมบูรณ์นะเป็นเนาะ
สภาพดีเลยครับ
อายุก็ประมาณปี70
ที่สำคัญคือตัวนี้ที่ได้มาจากคุณอาร์มอ่ะ650 บาท
โอ้โห
อยู่ในลาวราคาถูกด้วย
เฉียบราคานี่แบบโดนใจมาก
ใช่เพื่อนๆอ่ะอาจจะคิดว่าการแต่งแบบวินเทจการแต่ง sartorial มันต้อง
ราคาสูงเท่านั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช้เงินใช่ป่ะจริงๆไม่จำเป็นไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ของมือสองที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะครับผมคือด้วย range ราคามันอ่ะผมว่ามันตอบโจทย์กับการแต่งตัวสไตล์นี้เหมือนกันนะคือมันไม่จำเป็นว่าต้องแบบเป็นของแพง
อืม ใช่ อืม
ระดับแบบโอ้โหหลักหมื่นหลักแสนตลอดไปนะเนี่ยอยู่ในหลักร้อย
อืม ใช่
650 บาทโอ้โหแต่ว่าเอามา
อืม
match look ในชีวิตประจำวันได้โอ้โหมากมายเลย
บอกก่อนเลยก็ได้ว่าของที่ผมได้มาจากร้านคุณอาร์ม
ครับ
4ตัว650 บาททุกตัว
โอ้โห
<laughs> ทุกตัวเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจในแนวแบบ sartorial แนว workwear ที่เป็นคลาสสิกอ่ะ
อืมอืม
ไอ้เสื้ออย่างเงี้ยมันสามารถนอกจากจะเอาไปแต่งแนว workwear ที่เป็นแบบสายแบบ rugged แหละ
อืม
ยังเอาไปแต่งแนว sartorial ได้ด้วย
อืม
sartorial มันคือความเป็นคลาสสิกความเป็น sartorial มัน จริงๆมันอยู่ในโลกเดียวกันนะ
ครับ
จักรวาลมันอยู่ในที่เดียวกัน
อืม
วันไหนเราอยากใส่สูทแล้วก็เอาแจ็คเก็ตแบบ three roll two ปกติมาใส่
อืม
วันไหนอยากใส่ตัวนี้ก็เอาแค่เปลี่ยนแจ็คเก็ตเอาตัวนี้มาใส่แทน
อืม
feel ก็เปลี่ยนละ
feel look เปลี่ยนหมดเลย
เนาะ
ได้อีก feel หนึ่งนะฮะ
ใช่ คือวิธีการเลือกที่ผมเลือกของตอนซื้อคุณอาร์มอ่ะ
ฮะ
ผมจะไม่ได้คิดเหมือนกับวิธีการเลือกซื้อสูทมือสองนะ
ฮะ
แต่คิดอีกแบบหนึ่งเลยอะ oversize หน่อยได้ไม่ได้ซีเรียส measurement เท่ากับการแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไท
ใส่สูท ครับ
ไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็เลยจะ oversize มาหน่อยคือเน้นใส่สบายไว้ก่อน
ฮะอย่าง
จะดีกว่า
ไหล่ก็จะ extend มา
ใช่
เยอะหน่อยนะแขนก็จะยาวนิดนึง
ไหล่ก็จะตก ใช่ใช่ก็เลยเนี่ย
พับได้
พับแขน มันดูไม่ค่อยตั้งใจดีเท่าไหร่
ใช่พวกแต่งสไตล์เนี้ย workwear military มันไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะโอ้โหต้องเป๊ะทุกนิ้วขนาดนั้นเนาะมันก็แบบมีความยืดหยุ่นหน่อย
ต้องเป๊ะไม่ต้องเป๊ะใช่ ใช่ เนี่ยครับตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละเป็น เยอรมัน workwear สี่กระเป๋าเนาะ fitting ก็จะคล้ายๆกับ
อืม
safari jacket แหละ
เออ
แต่ว่าด้วย cutting ทั้งตัวแต่ละอย่าง detail แต่ละจุดอ่ะมันจะไม่เหมือนกันมาตัวที่3ดีกว่า
เป็นของผมเหมือนเดิม
จัดไปครับ
มา เพื่อนครับเป็นตัวนี้ฮะตัวที่3ที่เราจะพูดถึงนะฮะ
อืม
เป็นแจ็คเก็ตสไตล์ Harrington
อ่า
Harrington แจ็คเก็ตผมชอบใส่สไตล์นี้มากคุณเป้เห็นไหม
อันนี้คือ Varsity
พวกอันนี้เป็น The Varsity
อันนี้ Harrington
อันนี้ Harrington Jacket นะครับผมเนาะอันนี้เป็นของ
อ่า
McGregor นะฮะ McGregor รุ่นแบบปีลึกเหมือนกัน
อืม อืม
รุ่นเก่าเลยประมาณปี 1950 จริงผมก็มีโอกาสถามแบบพวกกูรูในวงการพ่อค้าเนี่ยฮะก็ลองถามส่งรูปถามเขาก็บอกโอ้โหปีนี้ด้วยป้ายของมันนะฮะ คือเป็นปีลึกประมาณ 1950 ช่วงนั้นนะครับผมก็ได้จากร้านพี่อาร์มมานะครับคือตัวเนี้ยจริงผมเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะรู้สึกเตะตาแล้วล่ะแต่ว่ายังเหมือน
อืม
shortlist เอาไว้ก่อนยังเก็บไว้ก่อนว่าเดี๋ยวอาจจะมาตำยังแบบมีความแบบไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าจะเอาดีไหมฮะ
อืม อืม
แต่ว่าก็กลับไปตามวันสุดท้ายก่อนกลับบ้าน <laughs> คือแบบมันอยู่ในหัวเราแบบเฮ้ยตัวนี้แม่งยังอยู่ในหัวว่ะ
อ่า
<laughs> เป็น McGregor นะครับประมาณปี 50 ที่แบบที่เจมส์ดีนใส่เมื่อก่อนนะเจมส์ดีนจะใส่แบบเป็นสีแดง
อ่า
กับกางเกงยีนส์นะฮะแล้วก็เป็นเสื้อยืดสีขาว
ยี่ห้อนี้เลยปะที่เจมส์ดีนใส่
ผมคิดว่าใช่นะ
แมคเกเกอร์
ถ้าเกิดข้อมูลผมไม่ผิดนะฮะก็เป็นเจมส์ดีนแกจะใส่ทรงประมาณนี้แหละ
อืม
คือปกจะไม่ใช่แบบพวกแบบบารากุตะนะ
อืม
แต่ปกจะเป็นแบบเนี่ยเป็นเหมือนพวก straight collar นิดนึงอะ
อืม
อย่างเงี้ย แล้วแขนก็ไม่ได้จ้ำนะฮะแขนจะเป็นอย่างนี้มีติดกระดุมข้าง
อืม
สวยมากแล้วใส่สบายคือผ้าคล้ายกับตัวนี้เลยผ้าร่มๆหน่อย
อ่ะ
เบ้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกรักตัวเอี้ยมตัวนี้ขึ้นมาแล้ว
เออ
มันเข้าหมดเลยอะ
<laughs> ใส่ตัวไหนก็เข้า
<laughs> พอใส่ตัวนี้เข้ามาก็เข้าเหมือนกันนะด้วยสีโทนอ่อนมาแหละอันนี้เป็นสีออกแนวแบบเหมือนเบจติดแบบเขียวอ่อนๆแต่ก็ใส่สบายมากครับเนี่ยเห็นไหม
อืม
อารมณ์เหมือนกับเราแบบสามารถไปทำงานเดินอยู่ในเมืองไปเดินห้างเดินเที่ยวอะไรต่างๆนานาใส่กับกางเกงชีโน่กางเกง
อืม อืม
สีเข้มสีอ่อนคือได้หมดเลยทุกรองเท้าคือแบบครอบคลุมมาก
อืม ครับ
แล้วซิปนี่ยังดีอยู่เลยนะฮะ
อืม
ซิปดีนะฮะ สภาพดีราคาของแจ็คเก็ตตัวนี้ที่ผมได้จากคุณอาร์มมานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท
อืม
นะครับแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่แบบเป็นของวินเทจที่ผมรู้สึกว่าประทับใจนะคุ้มค่าการที่จ่ายไปจริงๆ
อืม ครับ
นะครับผมคุณเป้ผมหมดละไปดูของเป้ดีกว่าเป็นตัวไหนดีตัวต่อไป
อ่ะ อ่ะ ตัวที่สี่จากเราตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เขียวอือเลยครับเป็นแจ็คเก็ตทหารที่น่าจะเป็นของสวีเดนนะฮะตัวนี้
ทหารสวีเดน
ทหารสวีเดนปีเก่าประมาณ70 80ประมาณนี้แหละจะเป็นปกแบบนี้เนาะคล้ายๆ overshirt เลยถ้าดูกันดีๆอะ เนาะแต่เปลี่ยนเป็นสีเขียวมี อิงธนู
pattern ของเขาไม่ค่อยเหมือนกับพวกแนวฝั่งพวกอเมริกาอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกันเลย
มันจะมีความแบบเฉี่ยวเบาๆหน่อยมันจะดูแบบเนี่ยอันนี้รู้สึกจะไม่มีกระเป๋าด้วย
อืม ใช่กระเป๋าอยู่ข้างใน
เท่ดีเว้ย
ซ่อนไว้หมดเลย
นะเฮ้ยมีตัวนี้ด้วยคุณเป้มีนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะมีเชือก
ใช่กระเป๋าอยู่ใน เอาไว้ดึงรัดเอว
เอาไว้ดึงรัดเอว
ถ้าดูข้างหลังเนี่ย พอดึงปั๊บไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะขยูดขยูดเข้ามา เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานจริงๆใช่เหมือน
เหมือน safari jacket เลย
inspire ของ Safari Jacket ก็คืออะไรมาจากอะไรอย่างนี้แหละ
พวกทหารเก่านี่แหละ
ในสมัยก่อนอืม
ผ้ามัน fade นะมันเหมือนกับแบบมันเอาไปรบสู้รบมาดูผิด fade
<laughs> เออ
<laughs>
ตัวนี้นะครับตัวเก่าอย่างนี้ก็ราคา650บาทเหมือนกัน เนาะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่า fitting ออกมาจะเป็นไง
ได้เลย
เนาะระหว่างอัดอยู่คุณแม็กก็ ต้อง CF
CF ของใช่ไหม
CF ก่อน
ไม่บอกหรอกว่า CF อะไร
<laughs> อ่ะ แจ็คเก็ตทหารสวีเดน fitting ออกมาใส่แล้วก็เป็นอย่างนี้
อืม
ตัวนี้ที่ผมชอบเลยก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละว่ามันเนี่ย ข้างหน้าไม่มีกระเป๋าเลย
ครับ
clean มากกระเป๋าจะไปซ่อนอยู่ข้างในแทน เนี่ยเนาะ
เป็นกระเป๋าซ่อน
เนี่ย
โอ้เท่มาก detail จัด
มีกระเป๋านี้ฝั่งนี้ก็มี นี่ เนาะ
แล้วมัน match กับเสื้อคุณเป้วันนี้ข้างในจะเป็น Oxford button down สีเขียวๆเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ใส่กับยีนแล้วก็เนี่ยพออันนี้มาตบเป็น overshirt แล้ว
อืม
มันดู contrast ดูแบบ full อะ
อืม
เป็น complete look ที่ดีมากเลย
เจ็บว่า look มันไม่ได้ดูซีเรียสแบบต้องไหล่ต้องอยู่ตรงหัวไหล่พอดีอะไรเงี้ยอันนี้คือหัวไหล่ผมอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยไหล่จริงอยู่นี่แต่ว่าเห็นว่าตกมาประมาณเกือบนิ้ว
ตกมานิดหน่อย ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
สวย
look มันจะเป็นแบบ casual casual อยู่ละ
งั้นถ้าใครเจอสนใจก็ไปตามได้เนาะที่ร้าน Area 51
ครับอืม
โอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่าเป็นอะไรดี
ไป
ตัวต่อไปนี่จะเป็นตัวอะไรเอ่ย
ตัวนี้
นี่ก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เนาะแต่ว่ามีอิงธนูเหมือนกัน
ใช่
เป็น overshirt เป็นงานจากประเทศไหนเป้
คุณนามแกบอกมาแล้วแต่ผมจำไม่ได้
แถวฝั่งยุโรปเนาะ
ฝั่งยุโรปใช่ใช่ฝั่งนั้นแหละ
พวกเยอรมันสวีเดน
ตัวนี้ detail จะต่างกับตัวนี้สักหน่อยคือตัวเนี้ยตัวสีเขียวจะมี length ที่ค่อนข้างจะยาว
ครับ
ก็คือคล้ายๆกับโอเวอร์โค้ทนิดนึงอะแต่ว่าผ้าจะใส่สบาย
อืม
ตัวนี้ก็จะสั้นลงหน่อยแล้วก็จะเห็นว่าข้างหน้าจะมีกระเป๋า ซ้ายขวาสองอัน
นี่กระเป๋าไม่ได้ซ่อน
ใช่กระเป๋าไม่ได้ซ่อนเราเปิดให้ดูข้างใน เนี่ยเนาะ detail ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
ผ้าตัวนี้น่าจะหนากว่าตัวสีเขียวที่คุณเป้ใส่เนาะ
ใช่หนากว่ามันคล้ายๆแบบ
หนากว่านิดหน่อย
เรียกว่า sanforized denim ได้ป่าวะ
เหมือนคล้ายๆเสื้อยีนเลยผมกำลังนึกอยู่
คล้ายๆผ้ายีน
ใช่มันเป็นผ้าแบบมันเหมือนมันเป็นสีแบบอารมณ์เหมือนสี fade มาจากพวกสี indigo เลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนของพวกเสื้อยีนเลยเนาะ
ตัวเนี้ยที่เห็นแล้วเตะตาเพราะว่าอย่างแรกคือสีเขาด้วยแหละ สีมันแปลกไม่ค่อยเห็นสีที่เป็นอย่างเงี้ย
ครับ เทาๆนิดนึงอมเทาๆครับ
ใช่ใช่เทาๆฟ้าติดฟ้าๆหน่อย ที่ น่าสนใจอีกอย่างคือถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะดูที่กระดุมจะเห็นว่า กระดุมไม่เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้จะเป็นแบบพลาสติก
อืม
อันนี้จะเป็นเหล็ก อันนี้ก็เป็นเหล็กคิดว่านะอันนี้คือคิดว่ากระดุมจะถูกเปลี่ยนมาบางส่วน
เออ มันน่าจะหลุด
หลุดแล้วก็เขาก็มาแปะใส่แทน
แปลกว่ะที่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพราะอย่างตัวนี้ก็เป็นพลาสติก
เห็นไหม อันนี้เป็นเหล็ก
นี่เหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็เป็นพลาสติก
นี่เป็นเหล็ก
เนี่ย
โอ้
มันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยความไม่ perfect ของอย่างเงี้ย
เออ
มันมีเสน่ห์ โอเคครับนี่ ใส่มาแล้วก็จะเป็นงี้จะเห็นว่ามันสั้นกว่าตัวเมื่อกี้
ใช่
ประมาณหนึ่งเลยเมื่อกี้จะยาวกว่าเป็นทรงโอเวอร์โค้ทอันนี้ก็จะเป็นแบบแจ็คเก็ตแหละเป็นอีกลุคหนึ่ง
สรุปก็คือสวยถ้าเพื่อนๆเจอของงี้ก็รีบคว้ามันไว้นะไม่งั้นโดนแย่งโดยเฉพาะคุณเป้แย่งแน่นอน
<laughs> ไหล่18นะครับอย่าแย่งผมนะ
<laughs> ผมจะแย่งคุณเอง
<laughs>
<laughs> โอเคผมตอนนี้ตัวต่อไปนะครับจะเป็นกระเป๋า
อืม
ไปนี่ผมก็ได้กระเป๋ามาเหมือนกัน
อ่า
เป็นกระเป๋าใบนี้เลย
อ่า
นี่ นะ
อืม
สวยมากเป็นกระเป๋าทหาร ประมาณแบบผมว่าน่าจะประมาณปี 1985 ถ้าผมดูไม่ผิดนะถ้าผมไป
อืม
search มาแบบไม่ผิดนะจริงๆนี้มันเป็นของอเมริกาแหละนะครับจริงก็เป็นกระเป๋าแบบทหารแบบ
อืม
ที่เขาเป็นนักบินนะ
อ่า
เขาเอาไว้ใส่หมวก กันน็อกของเขาอะหมวกนักบินจริงใช่เป็น
เหรอไอเนี้ยนะ
helmet bag
โอ้โห
ลองดูสิ
เฮ้ยจริงด้วยว่ะ Backfire Helmet
เป็นแบบ bag เป็น backfire helmet นะฮะ
อ่า
เนี่ยกระเป๋านักบินเท่มากเลยคือเอามาแต่ง
อืม
match look กับเราอย่างเงี้ยโอ้โหแบบคือถือนะแบบ
อ่า
มันเหมือนเป็น tote bag อะฮะใครชื่นชอบ
ใช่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 
tote bag เนาะ
อืม
ใครจะนึกว่าเอากระเป๋าใส่หมวกกันน็อก <laughs> เอามาถือได้นะสวยมาก
<laughs> อ่า
แล้วก็มีกระเป๋าให้เก็บเนี่ยช่องมีเยอะประมาณ3ช่องได้เนี่ย
อืม
มีตรงกลางเนี่ยค่อนข้างลึกแล้วก็เปิดกว้างนะเป็นผ้าล่ม
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีรูอีก2อันเอาไว้ใส่ของทั่วๆไปได้นะครับแล้วก็มีกระเป๋าข้างหน้าด้วยนะครับ2อันเลยตัวนี้มันจะมีเหมือนเป็นกระดุม
อ่า อืม
เปิดออกมาได้นะคุณเป้ตัวนี้นะครับกระเป๋าใบนี้เจ๋งมาก
อืม
เวลาเพื่อนๆอยากจะเก็บมาพับเก็บนะฮะอย่างนี้เลย ด้วยความที่มันบาง
อืม
บางเฉียบนุ่มนิ่มเนี่ย
อ่า
พับงี้ได้เลย พับเป็นเหมือนผ้าปูเตียงอ่ะเหมือน
บางจริง
ผ้าห่ม เนี่ย
<laughs> ขยำขยำได้เลย
ขยำได้เลยอ่ะ
อ่า
กลายเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยพับอีกได้เลยเนี่ย แล้วเวลากางมาก็ ฟึบ
อืม
เท่เหมือนเดิม
อ่า
โอ้โห
ไม่ยับด้วยนะ
ไม่ยับด้วยเฉียบมากคือผมเห็นปุ๊บผมถูกใจมากแล้วก็แบบต้องโดนอ่ะ
เออ อืม
<laughs> ตัวนี้ก็ได้มาในราคาประมาณ 1,500 บาท
อืม
เป็นกระเป๋ายุคเก่านะครับแต่ผมว่าก็หายากเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเห็น
ผมไม่ค่อยหาเจอเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่เขาเล่นวินเทจอาจจะเจอบ้างแหละแต่ว่าพอดีตอนนี้มันแขวนอยู่บนร้านพี่อาร์มอยู่ตัวเดียวเลยผมก็เลย
อืม อืม
กดมาเลยสภาพสมบูรณ์มากเนี่ยป้ายยังดูสวยสะอาดอยู่เลย
ใช่ใช่ใหม่เลย
นะครับผม ประมาณนี้ครับผม
อืม
ใครที่เจอก็อย่าลืมนะลองไปดูนะกระเป๋าหมวกกันน็อก
อืม
<laughs> คุณเป้ต่อไปเป็นอะไรดีนะเป็นเสื้อป่ะ
มา เป็นแจ็คเก็ตอยู่
โอเค
ต่อไปเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้
โอ้โหตัวนี้อะไรเนี่ย
นี่ครับ
เท่มากเลย
ถ้าดูกันตรงเนี้ยจะเห็นมี label อยู่ เนี่ยอ่านว่าอะไรนะจำไม่ได้เหมือนกัน Who's Blood อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
Who's Blood Jeans
เออ
ของเปรูด้วย Made in Peru
อืมที่ผมชอบเลยอ่ะอย่างแรกคือมันเป็น สไตล์สีฟ้า ผมเป็นคนแพ้อะไรขาวๆฟ้าๆอย่างนี้มากเลยฮะ
เออจริง
<laughs> คือเห็นครั้งแรกแล้วมันเตะตาอันที่สองเนี่ยถ้าดูกันที่กระเป๋านะเดี๋ยวว่ากระเป๋ามันโคตรเยอะเลย
เป็น workwear เหมือนกันสี่กระเป๋า
ใช่ work เลยอ่ะมีหนึ่งสองสามสี่แล้วกระเป๋า
มีกระเป๋าเนี่ย
กระเป๋านี้ก็ยังมีกระเป๋าย่อย
ห้า มีข้างในอีก
ใส่อะไรไม่รู้ได้เต็มไปหมดเลยใช่แล้วกระดุมก็เป็นกระดุมแบบเนี่ยกระดุมเหล็กแล้วก็ตั้มแต้มแบรนด์เข้าไว้ที่ชอบเพราะมันเป็นเนี่ยแหละทรงมันเหมือนกับที่คุณแม็กบอกอ่ะเหมือนกับอะไรนะแจ็คเก็ตนักโทษอ่ะ
เหมือนพวกคนในเรือนจำสมัยก่อน
อ่า
นักโทษสมัยก่อนเขาใส่ประมาณเนี้ย
อืม feel มันจะอย่างนี้เลย
นะฮะแต่ว่าใครจะรู้ว่าเราจะเอามาใส่แต่งตัวเป็น workwear jacket เป็นแบบ
เออ
overshirt
อืม
ในสมัยนี้เนาะ
ใช่
เท่มากๆสีมันเนี่ยค่อนข้างจะ match กับคุณเป้แล้วเนาะเป็นใส่กางเกงยีนเนี่ยก็ได้เนาะแล้วก็ใส่ตัวนี้ทับเข้าไปเป็น
อืม
overshirt
ได้
ลายนี่เป็นลายเดียวกับข้างในเลย
ใช่ลายเท่ากันเป๊ะเลย
เสื้อใน เป็น stripe เหมือนกัน
อืม
คือเราเอา stripe กับ stripe มาใส่ชนกันได้นะนี่ก็เป็นอีก
อืม
รูปแบบหนึ่งที่ก็ใส่ได้
อืม
เราไม่มีแบบขีดจำกัดอยู่แล้วการแต่งตัว
ใช่ คือทรงมันคล้ายๆกับเรียกว่าอะไรนะ80 90น่ะที่แบบใส่แล้วจะดูเก่าอะผมรู้สึกกันนะ รู้สึกว่าใส่แล้วดูเก่าขึ้นหน่อย
ครับผม
<laughs> เออ feel ของแจ็คเก็ตตรงนี้มันก็จะประมาณนี้ที่ผมรู้สึก
ครับผม
ตัวนี้ก็650 บาทเหมือนกันเนาะจากร้านคุณนาม
ครับผมก็จบไปแล้วครับกับคลิปป้ายยานะครับผมเป็น item นะที่ผมกับคุณเป้เนี่ยมีโอกาสได้ไปซื้อนะมาจากร้านของ
อ่า อืม
The Area 51 หรือว่านุ้ยนะของทางพี่อาร์มนะครับผมที่เชียงใหม่ใครสนใจก็ลองดูใน Instagram ของทางคุณอาร์มได้นะครับผม The Area 51ผมแนะนำจริงใครไปนี่
อืม
เราชอบสายนี้นะเราไม่แวะไปนี่คือแบบพลาดผมบอกเลย
จริง
คุณเป้คือไปต้องโดนอะไรสักอย่างติดมือกลับมาแน่นอนนะ
ใช่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมแล้วก็คุณแม็กขอลาไปก่อน
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวมาป้ายยากันใหม่
ได้เลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ